ก่อนที่จะผสมสีจริงเอาทินเนอร์ลองพ่นดูก่อนนะครับ เติมลมพ่นดูก่อน เทปพันเกลียวพันให้ดีนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ ก่อนเติมลม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องKaLaLandนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา กระป๋องสีเก่าที่ใช้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาทำประโยชน์กันครับ ท่อ พี วี ซี ที่ตัดให้สั้นที่สุดเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ตัดเลยนะครับ จุกนะครับ ไอ้จุบลมนี่ก็เอายางออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวมันโดนทินเนอร์แล้วมันจะร่วงลงไปในกระป๋อง มันจะไปตันเวลาพ่นสีนะครับ ใช้ อีพ็อกซี่นะครับ ผสมกันนะครับ บางบางท่านก็เรียกว่ามหาอุดนะครับ เอามือจุ่มน้ำหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่ติดมือ ก่อนจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเช็ดในกระป๋องให้สะอาดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมเคยทำครั้งแรกแล้วมันรั่วนะครับ เอามือล้วงไปกด อีพ็อกซี่ ข้างในให้แนบสนิทดีๆนะครับ กันรั่วนะครับ ทิ้งเอาไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะครับ ให้มันแห้งดีๆ แล้วก็ลองมาลองดูก่อนนะครับ ก่อนจะผสมสีจริงนะครับ เติมลมเติมทีละนิดนะครับ แล้วก็ลองกดดูว่ามันมันพุ่งดีหรือไม่นะครับ ทีนี้เราก็มาลองพ่นจริงกันเลยนะครับ ลองพ่นดูเลยนะครับ ว่าได้ผลดีหรือไม่นะครับ พอใช้เสร็จแล้วนะครับ เปิดลมออกนะครับ แล้วก็เปิดฝาออกเพราะว่า ทินเนอร์มันอาจจะเหลืออยู่ข้างในแล้วมันจะอันนี้มันจะโดนทินเนอร์ไม่ค่อยได้นะครับ เปิดแล้วก็ทำความสะอาดไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandนะครับ เพื่อนๆและคุณผู้ชมครับ